สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลและก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เจอกับพี่กัลนะคะ ช่วงทุ่มหนึ่งค่ะ กับการไลฟ์ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาคุณแม่ค่ะ เรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การตั้งครรภ์ การคลอด และก็หลังคลอดค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีความรู้ดีๆมาฝากค่ะ แล้วก็มาให้คำปรึกษากับคุณแม่นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ สนับสนุนนะคะ ไลฟ์โดยนะคะทินนี่โนตนะคะทินนี่โนตนะคะทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำเกลือค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นของใช้ที่ ต้องพกติดบ้านหรือว่าต้องมีติดตัวค่ะ เพราะว่าอย่างสเปรย์น้ำเกลือเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่คุณแม่นะคะ ลูกมีการคัดจมูกนะคะ ลูก ไปข้างนอกเจอฝุ่น PM ค่ะ ยังไงค่ะ ก็ต้องมีต้องใช้อยู่แล้วนะคะ พกติดบ้านไว้เลยค่ะ ใช้คู่กันได้เลยนะคะ กับทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะคะใช้แล้ว ผิวลูกไม่ระคายเคือง ผิวชุ่มชื้นค่ะ ไม่แห้งเพราะเป็นทิชชู่เปียกที่มีส่วนผสมของน้ำเกลือนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาก็มีอะโวคาโดด้วยนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ ใช้ได้เลยในเด็กแรกเกิดนะคะ สำหรับสเปรย์น้ำเกลือใช้ได้ในเด็กที่อายุ 1 เดือนนะคะ ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าหัวสเปรย์เขาทำมาให้มีความนุ่มนะคะ ละอองฝอยนุ่มไม่เป็นอันตรายค่ะ ใครใช้อยู่เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกพี่กันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทินนี่โนตค่ะสำหรับ การสนับสนุนไลฟ์สดในครั้งนี้ค่ะ ใครได้ลองไปซื้อใช้ทินนี่โนตแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกพี่กันนิดนึงหรือใครได้ใช้แล้วแบบชอบยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวพี่กันชอบทั้งสเปรย์น้ำเกลือแล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะ อย่างสเปรย์น้ำเกลือเนี่ยพี่กันแพ้เป็นภูมิแพ้ แล้วก็ลูกเป็นภูมิแพ้ก็ใช้พ่นจมูกช่วยได้ดีเลย อย่างเวลาอากาศแห้งๆนะคะ ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นได้เลย ช่วยชะล้างฝุ่นด้วยนะคะ ตัวสเปรย์น้ำเกลือเนี่ย ความข้อดีคือมันจะทำให้ เยื่อบุจมูกเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ระคายเคืองง่ายนะคะ G6PD ควรเลี่ยงผลไม้ อะไรบ้างนะคะ G6PD ไม่มีต้องเลี่ยงนะคะ ถ้าไม่คือพี่กันว่า เอาจริงๆแล้วบางที G6PD ดูแลง่ายกว่าเด็กแพ้อาหาร สำหรับตัวพี่กันนะคะ เพราะว่า G6PD เนี่ย ไม่ได้ว่ากินนิดๆหน่อยๆแล้วมันจะมีอาการเลยนะคะเราก็กินได้ปกตินี่แหละค่ะไม่ต้องไปกังวลนะคะ ในขณะที่เด็กแพ้อาหารเนี่ยพี่ว่า ต้องระวังเยอะกรณีที่แพ้แบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเครียดนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนาะ น้อง5 เดือนค่ะ ประเมินให้ทานข้าวได้แล้ว แต่น้องไม่ถ่ายเลยทำไงได้บ้าง เริ่มทานแล้วใช่ไหม ถ้าเริ่มทานแล้วหนึ่งแม่ต้องดูแล้วว่าอาหารที่แม่ป้อนเนี่ยแม่มีใส่ผักอะไรด้วยหรือเปล่า แล้วก็มือว่างคือเป็นผลไม้ที่ทำให้ขับถ่ายง่ายก็ได้ แล้วก็อย่าลืมป้อนน้ำด้วย คือธรรมดาเราจะแนะนำว่าเราจะเริ่มป้อนน้ำนะคะ หลังจากที่อายุ6 เดือนไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าแม่เริ่มป้อนข้าวแล้วเนี่ยค่ะ5 เดือนแม่ก็ป้อนน้ำได้เลยนะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรนะคะ ก็อยากจะแจกนะคะเดี๋ยวพี่กันแจกตัวนี้แล้วกันค่ะชินนี่โนตนะคะนี่ ของ rare item ค่ะตัวนี้เลยนะคะ X Coco Melon นะคะ แจก ไม่พี่กันไม่แน่ใจพี่กันนับเหมือนมี5รางวัลแล้วกันค่ะ5ห่อนะคะ5ห่อนะคะใครอยากได้ เดี๋ยว อย่าลืมเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาร่วมสนุกกันนะคะ อันนี้เราอยู่ไหนคะอยู่นู้น <laughs> ตัวหมุนของเราอยู่นะคะโอเคตอนแรก พอดีเอาอย่างนี้กันเดี๋ยวพี่กันแจกนะคะตัวนี้โคโค่เมลอนชินนี่โนตเนี่ย5รางวัลนะคะ กดแชร์ไลฟ์สดนี้ก่อนนะคะได้เลยกดแชร์ไลฟ์สดนี้ก่อนนะแล้วกดหัวใจด้วยแล้วก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ คอมเมนต์เยอะๆเพราะว่าเราจะสุ่มจาก ลำดับคอมเมนต์นะคะไม่ต้องเอาเลขออกหรอกเพราะคิดว่า ถึงเพราะว่าคนจะคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วค่ะ พอเป็นประจำเดือนแล้วสามารถกู้น้ำนมกลับมาได้ไหมได้นะคะกู้น้ำนมกลับมาได้นะคะ จริงๆแล้วเป็นประจำเดือนไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีน้ำนมแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีน้ำนมน้อยนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะมีน้ำนมน้อยเราก็พยายามปั๊ม พยายามระบายนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าน้ำนมหดก็เพิ่มการระบายได้นะคะ <laughs> คุณแม่มาลีมาแล้วเลข30ยังค่ะแม่มาลีไม่ใช่ทายเลขวันนี้เราจะนับคอมเมนต์ค่ะ คุณแม่ประไทมาบอกว่าตอนนี้กินแอปเปิลกับสาลี่นึ่งปั่นค่ะ ดีเลยนะคะมันคือแอปเปิลกับสาลี่พี่ว่าไม่หวานเป็นผลไม้ที่ ควรค่ากับการให้ลูกกิน เอาพูดถึงผลไม้นิดนึงทำไมพี่แกไม่พูดถึงส้มส้มจริงๆกินได้แต่กินเป็นเนื้อส้มกินเป็นส้มเป็นกลีบนะคะ ปริมาณจะให้กินเท่าไหร่เนี่ยถ้าหลายคนบอกว่าแล้วหนูจะต้องเตรียมเท่าไหร่นะคะในนี้มีบอกนะคะที่เปิดเพราะว่าพี่แกก็จะจำปริมาณไม่ได้หรอกค่ะเนี่ยค่ะในสมุดเล่มนี้จะมีบอกเลยผลไม้นะคะอย่าง6เดือนเนี่ยเขาก็จะให้กินส้มนะคะถ้าเป็นส้มเนี่ยก็คือ1กลีบนะคะกล้วยครึ่งลูกนะคะ7เดือนมะละกอ2ชิ้นอย่างนี้ส้ม2กลีบแบบนี้นะคะอาจจะไม่เห็นเนาะดูในนี้ได้เลยนะคะลูกจะกินส้ม1ลูกได้ตอนที่อายุ9ถึง12เดือน6เดือนถึง1ปีไม่แนะนำให้กินน้ำส้มเพราะการกินน้ำส้มมันจะทำให้น้องได้น้ำตาลที่สูงเกินไป เพราะเวลาเราคั้นส้มเนี่ยได้น้ำส้มเนี่ยคั้นส้มเป็นลูกซึ่งมันกินมันเยอะเกินนะคะก็คือไม่แนะนำนั่นเองนะคะน้ำส้มไม่แนะนำคือน้ำผลไม้ไม่แนะนำในเด็กที่ต่ำอายุกว่า1ปีนะคะ มะละกอสุกบดนะคะมะละกอสุกบดเนี่ยก็ถ่ายง่ายนะคะ อยากลองใช้เดี๋ยวต้องลองคอมเมนต์นะคะแม่นะคะ แล้วก็ต้องเปิดใจเลยสเปรย์น้ำเกลือของทินนี่โนตนะคะซึ่งมันใช้ง่ายมากๆแล้วเด็กที่แบบเริ่มต้นล้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แกนแนะนำเลยว่า ให้ลูกลองใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะมันจะทำให้ลูกรู้สึกเป็นอะไร first impression นะคะ เด็กจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเอาอะไรพ่นในจมูกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแย่นะ แต่ถ้าบางทีเราไปเริ่มแบบล้างจมูกปืดๆเลยบางทีหยดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ จะรู้สึกแบบฝังใจก็เลยทำให้กลัวการล้างจมูกไปเลย ทีนี้ก็เกร็งไปหมดเลยล้างจมูกนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้ของทินนี่โนตเนี่ยสเปรย์มันเป็นฝอยที่นุ่มมากๆนะคะลูกพี่กันเหมือนกันชอบมากนะคะ น้องคลอดก่อนกำหนด 34 วีคเริ่มกินข้าวได้ 6 เดือนหรือ 7 เดือนคะ ประเมินความพร้อมค่ะแม่เอิญคือออกมาแล้วเนี่ยเราให้เราดูความพร้อมได้เลย36 34 วีคนะคะ ถ้า 6 เดือนน้องเริ่ม มี ทำท่าเคี้ยวนะคะ หรือว่าน้ำลายสอนะคะ อยากทำแบบเห็นคนอื่นกินก็อยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งคอชันแข็งแล้วคุณแม่ ป้อนได้เลย 6 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องยังแบบคอยังไม่แข็งแบบนั่งยังไม่ได้ อาจจะดีเลย์ออกไปได้ค่ะ มีคำถามอีกไหมนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทินนี่โนนะคะ พี่กันก็อยากจะฝากทินนี่โนไว้ในดวงใจของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ที่ฟังวันนี้แล้วก็ที่เข้ามาชมไลฟ์ ทีหลังย้อนหลังนะคะ แล้วก็เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสเปรย์น้ำเกลือแล้วก็ทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะ ให้เราไปใช้นะคะ คือของมันต้องใช้อยู่แล้วนะคะสำหรับทิชชู่เปียกนะคะ ลองใช้ทิชชู่เปียกน้ำเกลือจะพบว่าผิวลูกไม่แห้งตึงจริงๆนะคะ ก็คือใช้แล้วผิวนุ่มเลย แล้วก็สเปรย์น้ำเกลือเป็นสเปรย์น้ำเกลือที่ใช้ได้แต่1เดือนขึ้นไปนะคะ ฝอยละอองนุ่มเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับจมูกลูกลดการระคายเคืองใครที่บอกพี่กันว่าลูกนอนกลางคืนแล้วชอบคัดจมูกนะคะ ลองใช้ก่อนนอนได้เลยนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ